ช่อง Tam Jai To Day บทที่ 1309 เขาไม่ใช่บุตรอริยสัจแห่งสำนักอริยสัจ สีหน้าชวีเทียนซินไม่สู้ดีเป็นอย่างมาก เขาคิดไม่ถึงจริงๆว่าจะเจอของแข็ง บุตรอริยสัจแห่งสำนักอริยสัจ คนเก่งไร้เทียมทานของสำนักอริยสัจ แม้ที่นี่เป็นถิ่นของสำนักกวางยักษ์เป็นรังของสำนักกวางยักษ์ พวกเขาจะไม่กลัวสำนักไหนเลยก็ได้ มองไปทั้งโลกคุณช้างแค่อยู่ในเมืองกวางยักษ์ย้ายก็ไม่สามารถมีใครอำนาจใดทำอะไรพวกเขาได้ นี่คือความมั่นใจของสำนักกวางยักษ์เป็นพื้นฐานของการก่อตั้งสำนัก แต่นี่ไม่ได้แสดงว่าพวกเขาจะสามารถสู้กับใครหรืออำนาจใดได้อย่างไร้ความกลัว มันกลับกัน ถึงมีความมั่นใจเช่นนี้อยู่สำนักกวางยักษ์ก็อ่อนน้อมถ่อมตน ไม่เคยขัดแย้งกับอำนาจใดมาก่อน ยิ่งไม่ต้องพูดถึงความแค้นแบบเป็นตาย นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมสำนักกวางยักษ์ยังรอดปลอดภัยมาถึงทุกวันนี้ นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมชวีเทียนซินจึงจัดงานเลี้ยงอัจฉริยะทุกครั้งที่มีงานประลองยุทธเก้าสำนักเพื่อช่วยพวกศิษย์อัจฉริยะของสำนักใหญ่พวกนั้นตามกำลังที่จะช่วยได้ เพราะพวกเขาไม่มีทางอยู่ในเมืองกวางยักษ์ย้ายโดยไม่ออกไปไหนตลอดชีวิต ถ้าหาเรื่องศัตรูตัวฉกาจขึ้นมา คงจะต้องหดหัวอยู่ในเมืองกวางยักษ์ย้ายไปตลอดชีวิต ดังนั้นตอนนี้ชวีเทียนซินจึงรู้ว่าเป็นเรื่องใหญ่แล้ว สูดหายใจลึกรีบประสานมือทำความเคารพหลินหยุนแล้วพูดว่าพี่หลินพี่หลินเป็นบุตรอริยสัจแห่งสำนักอริยสัจในตำนานจริงๆเหรอ หลินหยุนพูดอย่างราบเรียบถ้าใช่แล้วจะทำไมถ้าไม่ใช่แล้วจะทำไม ชวีเทียนซินหน้าเปลี่ยนสีจู่ๆก็พูดอะไรไม่ออก คำถามนี้ตอบไม่ได้จริงๆอย่าบอกนะว่าถ้านายไม่ใช่บุตรอริยสัจแห่งสำนักอริยสัจวันนี้นายจะตายอยู่ที่นี่เหรอ ชวีเทียนซินพูดว่าบุตรอริยสัจพูดตลกแล้วเรื่องนี้สำนักกวางยักษ์ของผมก็ไม่ได้ก้าวก่ายอะไรมาก ก่อนหน้านี้ที่จวนเทียนซินก็ขอโทษบุตรอริยสัจแล้ว แล้วก็พูดปกป้องบุตรอริยสัจด้วย การที่พาผู้อาวุโสทั้งสองท่านในสำนักมา เพราะกังวลว่าจะเกิดการต่อสู้ในเมืองจนทำให้เกิดเหตุที่ไม่จำเป็น บุตรอริยสัจได้โปรดอย่าเข้าใจผิด แต่ ไม่ว่าอย่างไรสำหรับเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้เทียนซินขอโทษบุตรอริยสัจด้วย หวังว่าบุตรอริยสัจให้อภัย เมื่อชวีเทียนซินพูดคำเหล่านี้ออกมา ถึงแม้คนจำนวนมากที่ยังคาดเดาตัวตนของหลินหยุนไม่ออก ก็รู้ทันที บุตรอริยสัจแห่งสำนักอริยสัจ ไม่ว่าตอนไหนเพียงแค่บุตรอริยสัจแห่งสำนักอริยสัจออกมานั่นแสดงถึงผู้เก่งกาจไร้เทียมทานไม่มีผู้เก่งกาจไร้เทียมทานคนใดสามารถเทียบได้ บุตรทยนะแห่งสำนักทยนะพระบุตรแห่งสำนักปฏิบัติธรรมล้วนแข็งแกร่งไร้เทียมทานเช่นกัน ถึงขนาดที่สามารถเทียบได้กับบุตรอริยสัจแห่งสำนักอริยสัจ แต่ว่าเทียบได้นั่นอีกเรื่องหนึ่ง จะเทียบได้หรือไม่นั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง อย่างน้อยดูจากประวัติศาสตร์หลายปี บุตรทยนะแห่งสำนักทยนะพระบุตรแห่งสำนักปฏิทัพยังได้กว่าบุตรอริยสัจแห่งสำนักอริยสัจขั้นหนึ่ง บุคคลสูงส่งเช่นนี้ใครจะกล้าเฉยเมยล่ะ แต่คนที่มุงดูตอนนี้ยังตกอยู่ในสภาวะไม่อยากจะเชื่อ คนหนุ่มตรงหน้านอกจากผลการฝึกตนแล้วไม่มีเงาของบุตรอริยสัจแห่งสำนักอริยสัจสักนิด ไม่ต้องพูดถึงการที่หน้าตาธรรมดาแต่งกายงั้นๆไม่มีราศีโดดเด่นของยอดฝีมือเลย นี่เป็นบุตรอริยสัจแห่งสำนักอริยสัจในตำนานจริงเหรอ ช่างไม่อยากเชื่อเลยจริงๆ แต่อย่างอื่นล้วนเป็นคำพูดไร้สาระ มีเพียงผลการฝึกคนที่เป็นความจริง นอกจากบุตรอริยสัจแห่งสำนักอริยสัจใครจะมีผลการฝึกตนอันน่ากลัว ในตอนที่อายุน้อยขนาดนี้ได้บ้าง ต้องเป็นบุตรอริยสัจแห่งสำนักอริยสัจแน่ๆ ไม่เห็นเหรือว่าขนาดสำนักเต๋าเฉินเซียวอันยิ่งใหญ่ยังถอยเลย อย่ามองว่าอยู่ที่เมืองกวางยักษ์ย้ายแล้วเมืองกวางยักษ์ย้ายยังต้องยอมจำนนให้ ใครจะกล้าลงมือกับบุตรอริยสัจแห่งสำนักอริยสัจ ยิ่งไปกว่านั้นบุตรอริยสัจแห่งสำนักอริยสัจคนนี้ไม่เพียงแต่จะมีพละกำลังแข็งแกร่งต้องมีผู้คุ้มกันอยู่ด้วยแน่ๆสำนักกวางยักษ์ย้ายใช้กำลังของตัวเองเพียงอย่างเดียวคงไม่สามารถทำอะไรเขาได้ เว้นแต่ว่า จะเปิดค่ายกลยุทธ์โบราณกาลของเมืองกวางยักษ์ย้าย แต่การเปิดค่ายกลพูดน่าง่ายแต่สิ้นเปลืองมหาศาล ในสถานการณ์ปกติสำนักกวางยักษ์ไม่สามารถแบกรับราคาขนาดนี้ได้ อีกทั้งไม่ใช่ความแค้นถึงขั้นเป็นตายไม่จบไม่สิ้นอะไรขนาดนั้น เห็นได้ชัดว่าคำพูดของชวีเทียนซินต้องการจะปรองดองกัน แต่ทว่าขณะนั้นเงาแสงสีขาวเหาะเข้ามากระทันหัน ลอยอยู่กลางอากาศปรากฏตัวออกมา เป็นผู้หญิงในชุดคลุมยาวสีขาวใบหน้าเรียกได้ว่าเย็นชามาก ผู้หญิงรูปร่างผอมบางหน้าตาสวยแต่ดูมีสีหน้าโกรธเคือง เมื่อปรากฏตัวก็ดึงดูดสายตาของทุกคนทันที ดวงตาเย็นชาที่มีความโกรธของหญิงสาว หยุดลงที่หลินหยุน ได้ยินเพียงเสียงเย็นชาของเธอนายเป็นใครกันแน่ ถึงกล้าปลอมตัวเป็นบุตรอริยสัจแห่งสำนักอริยสัจของฉันทำไมนายถึงกล้าแบบนี้ เมื่อหญิงสาวพูดเช่นนี้ออกมาทุกคนอุทานออกมาอย่างตกใจอีกครั้ง นี่มันอะไรกัน ผู้หญิงคนนี้เป็นใคร ทำไมถึงกล้าพูดว่าคนคนนี้ไม่ใช่บุตรอริยสัจแห่งสำนักอริยสัจ ไม่ใช่มั้ง ผลการฝึกตนของเด็กคนนี้น่าหวาดกลัวมากจะไม่ใช่บุตรอริยสัจแห่งสำนักอริยสัจหรืองั้นคนคนนี้คือใครกันล่ะ เฮ้อเฮ้อดูจะเหมือนกับที่ฉันคิด ผู้หญิงคนนี้เป็นหนึ่งในอัจฉริยะสองพี่น้องไร้เทียมทานของสำนักอริยสัจ หาเกิดอะไรขึ้น สำนักอริยสัจมีพี่น้องคู่หนึ่ง พี่สาวชื่อเซินปิงชิงน้องสาวชื่อเซินยู่เจียตั้งชื่อให้มีความหมายเปรียบเปรยหญิงสาวที่งามบริสุทธิ์ทั้งกายและใจ ส่วนผู้หญิงตรงหน้าคือพี่สาวที่ชื่อเซินปิงชิง ที่แท้เป็นแบบนี้นี่เอง นี่คือนางฟ้าปิงชิงในตำนาน หาที่เปรียบมิได้จริงๆ แต่ในเมื่อคนนี้ไม่ใช่บุตรอริยสัจแห่งสำนักอริยสัจงั้นเป็นใครกันแน่ เฮ้อแค่ดูก็รู้แล้ว ปลอมตัวเป็นบุตรอริยสัจแห่งสำนักอริยสัจเรียกได้ว่ากล้าหาญจริงๆ คนนี้ใช้ตัวตนของบุตรอริยสัจแห่งสำนักอริยท่องไปในคุณชางไม่รู้หลอกเอาสมบัติล้ำค่ามามากเท่าไหร่ ครั้งนี้นางฟ้าปิงชิงปรากฏตัวออกมาแล้ว เรื่องนี้ต้องไม่ใช่เรื่องดีแน่ คิดไม่ถึงจริงๆว่าคนนี้จะโกหก สายตาของหลินหยุนก็หยุดอยู่ที่หญิงสาวเช่นกัน เดิมที่ซิงเฟยที่วางใจได้แล้วตึงเครียดขึ้นมาอีกครั้ง หลินหยุนมองหญิงสาวแล้วพูดอย่างราบเรียบว่าฉันบอกตอนไหนว่าเป็นบุตรอริยสัจแห่งสำนักอริยสัจ เมื่อได้ยินคำพูดนี้ออกจากปากหลินหยุนในใจของทุกคนเกิดความพลุ่งพล่านอีกครั้ง ไม่ใช่จริงๆด้วย ยอมรับจากปากตัวเองแล้ว ตอนนี้ทุกคนถึงเป็นคนที่มามุงดูแววตาที่มองไปยังหลินหยุนในตอนนี้ฉายแววโมโหรู้สึกว่าโดนหลอก อีกด้านหนึ่งชวีเทียนซินกับผู้อาวุโสของสำนักกวางยักษ์ทั้งสองคนก็มีสีหน้าเคร่งขรึมเป็นอย่างมาก พวกเขากำลังจะยอมจำนนแล้ว แต่กลับเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น ถ้าจะพูดว่าใครโมโหที่สุดคงต้องเป็นพวกเขาสามคนแล้วล่ะ แน่นอนว่ายังมีเซินปิงชิงด้วย เมื่อได้ยินคำพูดของหลินหยุนในตอนนี้เซินปิงชิงหัวเราะเย็นชาพูดตำหนิว่าทำไมมาถึงตอนนี้ เสแสร้งไม่ได้แล้วเหรอ นายปลอมตัวเป็นบุตรอริยสัจแห่งสำนักอริยศาสตร์ของฉันทำลายหน้าตาของสำนักอริยศาสตร์ของฉัน ยิ่งไม่รู้ว่าไปหลอกคนข้างนอกตั้งเท่าไหร่ ได้ผลประโยชน์มาตั้งเท่าไหร่ วันนี้ฉันจะให้ทางเลือกที่ช่วยชีวิตนายได้ ถ้าไม่อย่างนั้นวันนี้ของปีหน้าจะเป็นวันครบรอบวันตายของนาย ช่อง Tam Jai To Day บทที่13 10คิดไปเอง สีหน้าหลินหยุนไร้อารมณ์พูดอย่างราบเรียบว่าไม่ได้สนใจ พูดพลางเขาหันไปมองซิงเฟยที่อยู่ด้านหลังเราไปกันเถอะ พูดจบกำลังจะพาซิงเฟยออกไป ทันใดนั้นเซินปิงชิงหายตัวแวบมาขวางหน้าหลินหยุนกับซิงเฟยเอาไว้ คิดจะไปงั้นเหรอ ไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก คนไร้ยางอายแบบนาย วันนี้ต้องตามฉันกลับไปสำนักอริยสัจรอให้สำนักฉันจัดการ ถ้าไม่ตามฉันไป วันนี้นายก็ตายที่นี่ซะเถอะ พูดจบกระบี่ยาวถูกชักออกมาอย่างรวดเร็ว ขณะเดียวกันลมปราณอันเย็นยะเยือกบนตัวเธอก็แผ่ซ่านออกมาทันที แววตาหลินหยุนวูบไหวสีหน้าเคร่งขรึมขึ้นมา เขารังเกียจคนที่ชวนทะเลาะแบบไม่มีเหตุผลเป็นที่สุด ตอนนี้เห็นการกระทำของหญิงสาวคนนี้หลินหยุนเริ่มโกรธเคือง เขาสะบัดมือทันทีมีบางอย่างที่มองไม่เห็น แผ่ปกคลุมออกไป วินาทีต่อมาตัวของเซินปิงชิงลอยกระเด็นออกไป ถึงแม้เธอเป็นอัจฉริยะของสำนักอริยสัจแต่มีผลการฝึกตนเพียงแค่ยาทองระดับ 5 ผลการฝึกตนเช่นนี้ในบรรดาคนอายุน้อยทั่วทั้งโลกคุณชางถึงเรียกได้ว่าอยู่อันดับต้นๆหาได้ยาก แต่ไม่นับว่าเป็นคนเก่งไร้เทียมทานเทียบไม่ได้แม้กระทั่งหวงเฉา แน่นอนว่ายังห่างชั้นกับหลินหยุนเยอะมาก ตัวลอยกระเด็นออกไปกระอักเลือดออกมาทางปาก สีหน้าของเซินปิงชิงเปลี่ยนไปอย่างมาก เธอไม่คิดไม่ฝันว่าเธอจะห่างชั้นกับหลินหยุนมากขนาดนี้ แน่นอนว่าเพราะเธอไม่เห็นการต่อสู้ระหว่างหลินหยุนกับยอดฝีมือสองคนของสำนักเต๋าเฉินเซียวเมื่อครู่ ไม่งั้นเธอคงไม่หลวมตัวเช่นนี้ หลินหยุนส่งเสียงหึไม่ประมาณกำลังตนเอง ถ้ายังโวยวายอีกอย่าโทษฉันที่ฆ่าเธอ เซินปิงชิงยิ่งโมโหเข้าไปอีกเหมือนจะพ่นไฟออกจากตาทั้งสองข้างกัดฟันเค้นเสียงพูดออกมาว่าคนต่ำช้าและยังอายไม่รู้จักละอายอย่างนายจะฆ่าฉันได้เหรอ คนที่จะตายจริงๆคือนาย ตายซะเถอะ พูดพลางแผ่นหยกชิ้นหนึ่งถูกโยนออกไปจากมือ ในขณะเดียวกันแผ่นหยกมีแสงสว่างวาบขึ้นมา ลมปราณที่ทำลายทุกอย่าง ถูกปลดปล่อยออกมาทันที หลินหยุนหน้าเปลี่ยนสี ความรู้สึกอันตรายเป็นอย่างมากกำลังใกล้เข้ามา เขาหันไปคว้าตัวซิงเฟยใช้แรงทั้งหมดเหวี่ยงซิงเฟยออกไปนอกเมือง ในขณะเดียวกันเข้าใช้ท่าที่5ของ18ท่าต้าเต๋าท่าห้ามสิ่งวายชน แต่แผ่นหยกนั้นระเบิดออกมาพลานุภาพอันน่ากลัวที่ถูกปลดปล่อยออกมาทัดเทียมได้กับการโจมตีของยอดฝีมือยาทองระดับ8พลานุภาพน่ากลัวที่แข็งแกร่งทำให้ท่าห้ามสิ่งวายชนของหลินหยุนแทบจะใช้การอะไรไม่ได้เลย ระยะเวลาเพียงครู่หนึ่งก็ถาโถมเข้ามาอีก ประกายแสงงดงามพุ่งขึ้นมาบนตัวหลินหยุนนี่คือร่างกายที่ยังไม่ถึงระดับสูงของเขา ในขณะเดียวกันมีบันไดที่เหมือนภาพลวงตาปรากฏอยู่กลางอากาศ ตอนนี้หลินหยุนไม่กล้าลังเลอะไรทั้งนั้นใช้ผลการฝึกตนอย่างบ้าคลั่งและเหยียบมันขึ้นไป 1 9 2 9 3 9 ตอนเดินได้ถึงก้าวที่3สีหน้าของหลินหยุนซีดเผือดเป็นอย่างมาก เริ่มสั่นอย่างรุนแรงไปทั้งตัว ทันใดนั้นหลินหยุนกัดฟันกรอดและแต่ลงตรงหว่างคิ้ว เลือดสารจริงพุ่งออกมาทางปาก ทันใดนั้นสารจริงและเลือดเผาไม่ขึ้นทันที จู่ๆเหมือนเขาแก่ลงหลายสิบปี หลินหยุนแผ่เสียงออกมา ในที่สุดก็เดินก้าวที่4ได้ ตอนเดินก้าวที่4พลังของฟ้าดินอันน่ากลัวถาโถมเข้ามาในอากาศ พลังที่มองไม่เห็นครอบคลุมไปทั่วฟ้าดินราวกับฟ้าดินกำลังสั่นสะเทือน นี่เป็นครั้งแรกที่หลินหยุนย่ำฟ้าก้าวทีเดินมาถึงก้าวที่4หลังจากก้าวเข้าสู่แดนยาทอง แต่นี่คือขีดจำกัดของเขาในตอนนี้เกิดขึ้นจากการเผาไหม้สารจริงและเลือดอย่างบ้าคลั่ง พลังอันน่ากลัวสองพลังปะทะเข้าหากันอย่างรุนแรง เห็นอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์อันน่ากลัวนี้ของหลินหยุนทุกคนถึงกับเบิกตาโตและพากันหนีอีกครั้ง ทันใดนั้นได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้นเหมือนฟ้าถล่มดินทลายอย่างไรอย่างนั้น หลินหยุนพ่นเลือดออกมาหล่นลงมาบนพื้นกระแทกกับพื้นนอกเมืองอย่างรุนแรง ส่วนอีกด้านหนึ่ง เซินปิงชิงก็ไม่คิดไม่ฝันเธอเอาม้วนยกคุ้มกันชีวิตที่อาจารย์มอบให้ออกมาแล้วแต่กลับมีผลลัพธ์เช่นนี้ พลานุภาพเทพอันยิ่งใหญ่ ก็ทำให้เธอกระเด็นออกไปทันที พ่นเลือดออกมาจากปากเป็นทางยาว แต่การสั่นสะเทือนที่เธอได้รับไม่นับว่ามากเท่าไหร่ สูดหายใจลึกขยับกระบี่ยาวในมือ เซินปิงชิงเด้งตัวขึ้นไปกลางอากาศ เหาะไปตรงที่ที่หลินหยุนตกลงไปเมื่อครู่ เพราะเธอเห็นว่าหลินหยุนยังไม่ตาย ตอนที่เธอกำลังเหาะมาแรงที่มองไม่เห็นพุ่งเข้ามาทันที บีบคอของเซินปิงชิงเอาไว้แน่นดึงเธอลงมาจากกลางอากาศมาอยู่ตรงหน้าหลินหยุน ตอนนี้หลินหยุนเนื้อตัวเต็มไปด้วยเลือดบนตัวมีแผลเต็มไปหมด แสงสลัวสลัวล้อมรอบตัวเขาเอาไว้ทั้งตัว จากการมองเห็นด้วยตาเปล่าเขากำลังฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บ แต่เพิ่งจะฟื้นฟูได้เพียงเล็กน้อยบาดแผลก็ปริออกมาอีกครั้ง ร่างกายของหลินหยุนสั่นอย่างรุนแรงหายใจรุนแรง ผ่านไปนานจึงเงยหน้าขึ้นมองเซินปิงชิง เธอใช้ได้เลยนี่ ฉันไม่ได้สัมผัสกับวินาทีแห่งความเป็นตายมาแบบนี้มานานแล้ว แต่เธอคิดจะใช้การโจมตีแบบนั้นมาฆ่าคนอย่างหลินชางฉองเหรอ ขอโทษด้วยนะ เธอคิดอย่างไร้เดียงสาเกินไปแล้ว ฉันบอกแล้วไง ถ้าเธอยังโวยวายต่อหน้าฉันอีก ฉันจะฆ่าเธอ ตอนนี้เธอเชื่อแล้วหรือยัง หลินหยุนพูดออกมาช้าๆอย่างสบายๆ แต่พลังที่มองไม่เห็นของเขากลับควบคุมเซินปิงชิงเอาไว้อย่างอยู่หมัด แววตาเซินปิงชิงฉายแววตื่นตระหนก แต่ก็หายไปอย่างรวดเร็วถูกแทนที่ด้วยการเยาะเย้ยและไม่พอใจอย่างไม่สิ้นสุด ถึงเธอตกใจมาก ที่หลินหยุนรอดจากการโจมตีที่ได้จากอาจารย์ แต่ตอนนี้กลับไม่กลัวแล้ว เธอพูดอย่างไม่พอใจว่าที่แท้นายก็คือหลินชางฉองมีหน้าหลัดถึงมีผลการฝึกตนเช่นนี้ แต่ อย่างนายจะกล้าฆ่าฉันเหรอ ฉันเป็นศิษย์อัจฉริยะของสำนักอริยสัจ อาจารย์ของฉันเป็นผู้อาวุโสของสำนักอริยสัจ เป็นศิษย์น้องของเจ้าสำนัก ถ้านายฆ่าฉันอาจารย์ฉันไม่ปล่อยนายไว้แน่ทั้งสำนักอริยสัจก็ไม่ปล่อยนายไว้เหมือนกัน หลินชางฉองใช่ไหม ก่อนหน้านี้นายล่วงเกินสำนักหยุนเทียนเป็นอย่างมาก ถ้านายฆ่าฉันจะเป็นการล่วงเกินสำนักอริยสัจเป็นอย่างมาก นายคิดว่าสำนักอริยสัจของฉันจะเหมือนสำนักขยะอย่างสำนักเทียนหุ่นหยุนหรือคิดว่าจะทำอะไรนายไม่ได้เหรอ ไม่ใช่อย่างที่นายคิดหรอก ถ้าสำนักอริยสัจอยากฆ่านายถึงนายหนีไปสุดล่าฟ้าเขียวก็ไม่มีทางที่จะรอดได้ ถ้ารู้แล้ว ก็ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้ และกลับสำนักไปกับฉัน ให้เจ้าสำนักกับผู้อาวุโสของสำนักฉันจัดการ ถึงจะหนีไม่พ้นจากความตาย แต่ยังไงก็ยังมีชีวิตอยู่ได้มากขึ้นสักหน่อย ถึงรอดได้ไม่กี่วัน ก็ยังดีกว่าการที่ตายทันที ถ้านายเป็นคนฉลาด น่าจะรู้ว่าควรจะเลือกอะไร หลินหยุนอึ้งไปเขาไม่คิดไม่ฝันว่าคนคนหนึ่งจะคิดไปเองได้ถึงขั้นนี้ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ